Nana a kiss.
Oh, Nana.
Nana here now.
Nana a kiss.
Give Nana a kiss.
Nana a kiss, Dina. Nana a kiss. Nana a kiss.
Mm. <laughs> Kiss Nana.
Get your pram.
Okay, get your pram.
Bye, Mum. You okay?
Okay. สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ตามนะคะวันนี้ วันนี้แม่ตามกำลังจะเดินไปเยี่ยมคุณย่านะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ ทุกคนไปคนเดียวนะคะ เขาไม่ให้เด็กน้อยอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีนะคะ ก็เลยเอาน้องดีน่าไปฝากไว้ที่นักเก๋นะคะโอ้ยใจคอไม่ค่อยดีเลยค่ะ เพราะว่าคุณย่าเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่สบายนะคะ ป่วยหนักเอ่อเมื่อสามวันที่แล้วเนาะครั้งสุดท้ายเราเจอคุณย่าก็สามวันที่แล้ว แล้วก็เมื่อวานซืนค่ะ คุณย่าเข้าโรงพยาบาลเนาะแต่เมื่อวานพี่สาวไปเยี่ยมเขาบอกว่าดีขึ้นเยอะค่ะ เดี๋ยวแม่ตามจะไปไปเยี่ยมไปดูนะคะ เพราะว่าพ่อมาร์คทำงานนะวันนี้ไปอย่าลืมกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ตามด้วยนะ ส่งกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้เดินแบบไม่มีน้องดีน่า ไม่ได้เข็นรถมันเดินยังไงไม่รู้แปลกๆค่ะ ไปถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวต้องหาตึก หา reception ก่อนนะคะ อยู่ทางไหน กลับแล้วค่ะทุกคน คุณย่าดีขึ้นเยอะเลยนะคะ โอ้ก็ ไปตามสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวต้องรีบกลับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เป็นชั่วโมงกว่าแล้วเกือบสองชั่วโมงแล้วค่ะน้องดีน่าอยู่กับนักเกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนางจะงอแงนะ คือคุณย่าเป็นเขาเรียกว่า chest subset นะคะ ภาษาไทยเรียกอะไรนะ คือถ้าเขาถ้าใครคนแก่ที่เป็นแบบนี้นะ ก็จะมีแนวโน้มหัวใจล้มเหลวหรือว่าหัวใจวายได้นะคะ ก็เลย เออดูเขายังชั่วหน่อยค่ะ วันนี้คุณย่าดูดีขึ้นเยอะ แล้วก็ยิ้มได้พูดเยอะมากเลยค่ะ ก็ไปตามสบายใจแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ ว้าว ไปรับพี่เล็กซี่เหรอคะ ว้าว you been good girl
Mommy.
มามีมาแล้วป่ะรับพี่เล็กซี่เหรอคะ
I
โอ้ยคิดถึงมามีเหรอ โอ้มามี went to see นั่นน่ะมามีไปหาคุณย่ามา
Mommy.
ดีนะดีนะ wait wait on then
Mommy.
จะให้อุ้มอย่างเดียว